สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับผม ครับ ครับผมครับผม
ครับครับผมวันนี้ก็โทรหาอาจารย์ทั้งวันเลย
<laughs> ครับผมไอ้ พอดีเมื่อนี้อาจารย์นั่นไอ้กลางวันก็ติดภาระเนาะติดภาระ
<laughs> โอ้ครับครับผมก็คือเพิ่งได้กลับถึงบ้านใช่ไหมครับอาจารย์
งานครับงานครับผม
โอ้โทรมารบกวนอาจารย์หรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อครับตอนนี้ว่างนะครับตอนนี้ว่างแล้วครับผม
<laughs> อ๋อครับครับผมพอดีอยากจะโทรมาขอแนวทางอาจารย์เป็นโค้งสุดท้ายครับอาจารย์ ขอเป็นเลขขันน้ำมนต์ที่อาจารย์บอกว่าจะทำในใกล้ๆวันเลขออกครับอาจารย์
ครับผมครับผมไอ้ได้แล้วครับได้หมดทุกนะครับไอ้ทำแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วครับ
อ๋อครับครับผมอาจารย์ไปทำอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
ไอ้เฮ็ดที่อาสมเนี่ยแหละครับเฮ็ดที่อาสมฮะครับ เขาเรียกอาสมเนาะไอ้อาสมก็คือไอ้แถวไอ้เขาว่ายังไงเหมือนกับว่าจะเป็น ไอ้เกี่ยวกับไอ้ฤาษีนั่นล่ะเขาเรียกอาสม
อ๋อเหมือนเป็นที่อยู่เป็นตำหนักอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมประมาณนั้นแหละครับประมาณที่ว่าตำหนักแต่บ่ได้ครับเพราะว่ามันก็ไอ้ กับว่าท่านใหญ่ปานที่จะเอิ้นตำหนักได้ครับแต่ว่าก็คือว่าเนาะเข้าไป ปฏิบัติศรัทธานะครับ
อ๋อครับครับผม ครับ ก็
แต่ว่า แต่ที่ว่าหลังจากที่เฮ็ดขันน้ำมนต์ไอ้เมื่อคืน แล้วก็รู้สึกว่า ก็เป็นไปแนวทางที่ฝันดีครับฝันดีรู้สึกว่าถ้าไอ้เหมือนกับว่าจะรู้สึกว่าจะเป็นก้อนใหญ่พร้อมละครับมันโชคลาภนะครับ
โอ้ครับ
แต่ว่า ครับผมแต่ว่าบัดนี้อาจารย์ก็คือว่าเนาะบางคนก็ที่อันนี้ว่าได้ว่าที่ว่าอาจารย์ส่งให้แอดมินทั้งสองอะนะฮะแต่ว่าอาจารย์ก็ตีบ่ออกแต่ว่าก็รู้สึกว่าอาจารย์เก้านะเบิ่งง่ายอยู่นะความหมาย
ครับ
แต่ว่าคนอื่นน่ะหมายถึงว่าไอ้มันจะว่าที่ว่าไอ้อาจจะเป็นสายบุญที่ว่ารู้คนรู้จักไอ้หมายถึงว่าสายบุญล่ะเขาเจ้าก็ว่า แต่ส่วนมากที่เขาเจ้าเห็นน่ะ เขาเจ้าเห็นประมาณ93อะไรประมาณนี้แหละครับ
โอ้ครับผม
ครับผมแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ หมายถึงว่าถ้าแอดมินทั้งสองหมายถึงว่าถ้าลงได้ก็ ไอ้ให้ FC ของแอดมินทั้งสองให้ตี แล้วแต่ไอ้หมายถึงว่าให้ตี แบบว่า แล้วแต่บุญบารมีแต่ละบุคคลเนาะครับผม
อ๋อครับครับผมก็คือให้เอารูปที่อาจารย์ส่งให้ดูให้ FC ดูอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
แม่นครับแม่นครับแม่นครับเพราะว่าบาง
อ๋อ
บุญบารมีแต่ละบุคคลสิบ่เท่ากันนะแต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็อาจสิเห็นอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าขันน้ำมนต์ของอาจารย์เนี่ยที่เฮ็ดไปปุ๊บเนี่ยอาจารย์จะลงไอ้มันในเฟซเนาะแต่ว่าอาจารย์กับไอ้อาจจะลงเฟซปุ๊บบางคนก็เห็นว่าที่แล้วก็เข้าไหมครับหมายถึงว่าแต่ว่าที่จริงอ่ะ โตที่อาจารย์ไปเนี่ยส่งไปปุ๊บเนี่ยสำหรับอาจารย์ตีปุ๊บอาจารย์จะตีบ่เข้า แต่ว่า FC หมายถึงว่าสายบุญนะเขาเจ้าตีเอาเข้านะครับหมายถึงว่าอันนี้มีหลักการยืนยันนะ
ครับ
มันก็แล้วแต่ไอ้บุญบารมีแต่ละบุคคลเนาะบางครั้งค่ะเรื่องแบบนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม
ครับ
บางครั้งเขาก็อาจจะเฮ็ดให้เห็นอันนั้นไอ้แบบว่าเป็นตัวนั่นตัวนี้นะครับ แล้วแอดทั้งสองเห็นแล้วบ่ครับที่ส่งให้นะ
อ๋อยังไม่ได้ดูเลยครับอาจารย์
ครับผมครับผมเพราะว่าไอ้ถ้าเป็นอาจารย์เบิ้งหมายถึงว่าเนาะ
ครับครับ ครับ
ไอ้ แต่ว่าสำหรับอาจารย์เห็นนะเพราะว่าอาจารย์ตีเอาตรงๆเลยนะเอาตรงๆเลยอาจารย์เป็นคนซื่อๆเนาะ
ครับ
สำหรับอาจารย์ตีแล้วเนาะส่วนมากมันบ่ค่อยถูกนะ อย่างอาจารย์เห็นอาจารย์เห็นเป็น
อืม
ไอ้96 96ที่อาจารย์เห็นนะ
ครับ
แต่ว่าแบบมันมีคนเห็น3อยู่ใสหมายถึงว่า3แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าเป็นก็คือว่านะอาจารย์เห็นคือมันเป็น9นะชัดเจนครับ6ก็ชัดเจนหรืออาจจะเป็นแต่ว่าก็คือว่าเนาะแบบอาจารย์ก็เห็นแต่ว่าบางครั้งนะอาจารย์จะตีบ่ค่อยเป็นดอก แต่ว่าที่อาจารย์เฮ็ดเขาเพราะว่าให้ FC สายบุญเขาเจ้าที่ว่าเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าตีเอาเองนะครับครับ
อืมครับผม
ต้องขออภัยหลายที่ว่าไอ้กลางวันนะติดต่อบ่ค่อยได้
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ
เพราะว่า มันบ่ผิดหรอกเนาะเพราะว่าอาจารย์ได้กีแต่ตัดหญ้าง่วงไหม
ครับ โอ้โฮครับครับผมเข้าใจอยู่ครับอาจารย์ <chuckles>
ครับผม
ครับก็ส่วนตัวนี่อาจารย์เห็นเป็นเลข9กับเลข6ใช่ไหมครับในขันน้ำมนต์
ครับผมไอ้หมายถึงว่าแต่ว่า ไอ้ ที่มันก็สมมติว่าอย่างกรณีถ้าเบิ่งเต็มๆปุ๊บมันอาจจะเป็น966หรืออะไรมันอย่างแต่ว่าบอกถึงนะเพราะว่ารู้สึกว่าสองตัวนั้นคล้ายๆกันครับผมฮะ
อืม
ยังไงจังใดก็ฝากไอ้ให้แอดมินทั้งสองหมายถึงว่าลงหมายถึงว่าเพื่อเป็นแนวทางครับ
ครับผม
แต่ว่า ถ้าถามว่า ไอ้แต่ว่าก็คือว่าน่ะไอ้ก็ชอบทุกตอนตัวแต่ว่าตัวก้อนน่ะตัวที่ว่าไอ้ตั้งแต่ไอ้เขาเอิ้นกันก่อนตั้งแต่ตอนคลิปแรกอะนะ แต่ว่า อาจารย์ก็ยังยืนยันหมายถึงว่ายังชอบอยู่ที่ว่าคลิปก่อนน่ะที่ว่าให้930นั่นบ่ครับผม
ครับครับผม
ผมไอ้ อีกสองตัวก็คือ53 แต่ว่าถ้าถามอาจารย์ว่าอาจารย์ชอบตัวไหนอาจารย์ก็ยังยืนยัน
ครับ
ว่าอาจารย์ให้คลิปก่อนนะครับก่อน
ครับ
ครับเพราะว่าอาจารย์ออกอาวุธแล้ว
โอ้ครับผม ครับ
แต่ว่าบาด ครั้งนี้ครั้งนั้นแต่ว่าขันน้ำมนต์ ก็ถือว่าผ่านตลอดนะครับถือว่าผ่านตลอดหมายถึงว่าแล้วแต่ผู้จะตีได้ครับผม ก็ถือว่าไอ้พ่อเบิงได้อยู่เนาะพ่อหมายถึงว่าพ่อบ่ได้เป็นปัญหาปริศนาปันใดนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวจะเอาให้ FC ดูท้ายคลิปนะครับอาจารย์
ครับผมครับผมไอ้ใจหมายถึงว่าจังไดก็ พรุ่งนี้ยังไงก็ไอ้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไอ้แบบว่าพรุ่งนี้ก็รวยรวยรับทรัพย์นะครับ
ครับผมนั้น
ครับผม ไงถ้ามีบุญ
ขอ ความคิดเห็นอาจารย์หน่อยได้ไหมครับว่าขันน้ำมนต์นี้อาจารย์เห็นเป็นตัวไหนครับเอาตามสายตาของอาจารย์ก็ได้ครับ
ครับผมไอ้ขันน้ำมนต์นะถ้าผมตีนะผมจะตี แต่ว่าบางคนหรือยังไงเนาะครับเอาความคิดของอาจารย์เนาะอาจารย์จะตีเป็น เพราะว่าตามที่อาจารย์เห็นอาจารย์เห็นไปได้ก่อนเนาะเอา เป็น696ครับ
อ๋อ
เพราะว่า ครับผมเพราะว่าอาจารย์ในเฮ็ดอาจารย์เห็นตัวใดก่อนนะตัวอาจารย์เลยเอาตัวหันปิดตัวไอ้ตัวตั้งนะครับ696
ครับ
ครับผมมันก็ตีได้เสมอเพราะว่าอาจารย์ ก็ชัดเจนนะครับถือว่าชัดเจนนะเพราะว่าอาจารย์ก็ตีตามที่อาจารย์เห็นครับผม
อืมครับผม อาจารย์ใช้เวลาในการทำขันน้ำมนต์นานไหมครับอาจารย์
ก็ไอ ก็หมายถึงว่าการเอาตอนแรกเนาะก็คือตามแรกปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระกันเนาะหมายถึงว่าก็สวดมนต์สวดไหว้พระแล้วกันนี้ก็รู้สึกว่าแต่ว่างวดนี้ บ่ถือว่าโดนครับเพราะว่าหมายถึงว่าขันน้ำมนต์ไอ้เพิ่นให้ง่ายไหมหมายถึงว่าวิ่งเลยนะความหมายก็คือวิ่งเลย ปกตินะผมจะเทียนอะไรหมายถึงว่าจะที่เฮ็ดหมายถึงว่าทุกครั้งนี่แปะหมดเทียนประมาณเล่มหมายถึงว่าเล่มประมาณเขาเรียกเล่มบาทบ่รู้สึกว่าจะสี่เล่มคนนี้แต่ว่าเที่ยวนี้ใส่เล่มเดียวได้ไหมครับหมายถึงว่าบทเพิ่นจะให้ก็ให้ง่ายนะครับผม
ครับ
หมายถึงว่าบทที่ว่าอันไหนที่เพิ่นให้ยากๆนี่สี่เล่มกับบ่ทันได้อยู่หมายถึงว่าครับผมแต่ว่างวดนี้ให้ง่ายหมายถึงว่าเกาะเลยนะวิ่งเกาะเลยนะครับครับผม
อืมครับผม
ไปที่หน้าเลยน้ำตานะครับน้ำตาเกาะเลยนะครับน้ำตาเทียนนะครับผม
ครับครับผมแล้วก็ถ้า FC เห็นเป็นตัวอื่นก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูเนาะ
ครับผมครับผมครับผม
ครับ ไม่แน่ก็อย่างว่าแหละครับผมบุญแต่ละคนไม่เท่ากันใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมงานครับเพราะว่าบางครั้งเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเพิ่นๆน่ะหมายถึงว่าแต่ว่าบาดเนี่ยบุญบารมีแต่ละบุคคลเลยมันก็คือว่าน้อมกับว่าทอกันบัดนี้เพิ่นอาจจะเห็นหรือเพิ่นอาจจะแบบว่ามีอะไรดลจิตดลใจนะครับผมให้เห็นเป็นตัวโน้นตัวนี้ครับ อันนี้อาจารย์ก็ถือว่าอาจารย์มีแบบความหมายว่ามีหลักฐานยืนยันเพราะว่าที่อาจารย์ส่งไปให้หมายถึงว่าส่งไปให้พี่น้องเนาะหมายถึงว่าพี่น้องอาจารย์นั่นเลยพระเจ้าก็ตีเห็นนั่นมันบ่คือกันนะครับผลสุดท้ายก็มีคนถูกนะครับ
ครับ
ก็เลยจักสิว่าไป เอาตรงๆนะเพราะว่าอาจารย์เป็นคนไหนนะคนตรงๆคนซื่อๆนะครับอาจ จะเว่าก็คือว่าเนาะมันก็แต่บ่ผิดผู้พลาดเลยหรอกว่า
ครับ
ครับผม
แต่ว่าส่วนความฝันอาจารย์ที่ให้ไว้แต่ต่องวดก็เอาไว้เหมือนเดิมใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมครับผมไอ ถ้าหมายถึงว่าแต่พูดถึงว่ามันก็ได้ครับมันก็ถือว่าอยู่ใน อันเดียวกันนะครับเนาะเพราะว่าตอน
ครับ
มาจะให้ไอ้930นะครับ
ครับ
ค่ะ
930
กับหาสามค่ะอาจารย์
อ่ะ แมนครับแมนครับก็แต่ว่าถ้าถามไอ้ชอบอะไรแต่ว่าในใจนะอาจารย์ชอบ53หมายถึงว่า ชอบหลายพร้อมมาละ
ครับ
มั่นใจเพราะว่าหมายถึงว่าตอนนี้รู้สึกว่า ไอ้ความหมายหมายถึงว่ารู้สึกว่า แต่ก็ไอ้ที่หมายถึงว่าที่ FC สายบุญของแต่ว่ากับบ่หลายดอกไอ้ของอาจารย์นะเขาเจ้าก็ ไอ้ตอบมาหมายถึงว่าตอบมาว่าเห็น93แต่ว่าไอ้หมายถึงว่า93แต่ เลข3ตั้งตัวใดหรอกไอ้อาจารย์ก็บ่สามารถจะเห็นแต่ว่าเขาเจ้าตีไป2-3เจ้าแล้วครับผม
อืมครับผม ส่วนใหญ่เขาตีเป็นตัวไหนบ้างครับอาจารย์
ก็มัน ฮะ
ส่วนใหญ่ FC ลูกศิษย์ลูกหาที่เขาตีกันตีเป็นตัวไหนบ้างครับ
ที่เขาส่งมาเขาเห็นเขาบอกว่า932 931เนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับฮะฮะ
อ๋อครับผม932 931
ไม่ต้องเอาไลน์เขาเดี๋ยวมันจะไลน์ตัว
ครับครับผม
ครับ แต่นี่ก็หมายถึงว่าที่จริงต่องวดให้930ถือว่าติด93นะนั่นก็บ่ถือว่าตัวครับอันนี้อาจจะเป็น
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ก็ยังเห็นเรา9ชัดแล้วก็6ชัดหรืออาจจะเป็น963อะไรประมาณนี้หรือสิครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาถือว่าลายจะมันจะลายโทนะครับต้อง
ครับครับผม อ๋อยังไงเดี๋ยวจะเอาเลขขันน้ำมนต์ให้ FC ดูในกล้องนะครับอาจารย์
ครับผมครับผมครับผม
ครับผมยังไงก็รบกวนอาจารย์ส่งให้แอดมินหน่อยนะครับ
ครับผมครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์เนาะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่อาจารย์เห็นเป็น 969 696 อย่างนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางสรุปของอาจารย์เดชานะคะเนาะมีความฝันและก็ขันน้ำมนต์เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ